ผมสวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับจะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านมาติดตามสวนมากระ เรามาดูกันครับว่ามากระที่ฉีดโสมแดงสังเกตไหมครับดูต้นครับนี่ครับ ครับผมโคนเขาจะใหญ่ครับแล้วดูครับนี่ มะระนี้ สามสิบห้าวันครับอันนี้สามสิบห้าวันปกติสี่สิบห้าวันจะเก็บลูกนะครับ แต่นี้ท่านเห็นไหมครับนี่ มีลูกแล้วครับชัดเจนไหมครับก็ดูครับนี่สังเกตดูการครับนี่ แล้วให้สังเกตดูว่าดู ดูแขนงครับแขนงจะแตกดีมากครับสังเกตดูที่ยอดนะครับ ยอดเห็นไหมครับนี่ยอดโอ้โหดูครับ ยอดจะเดินดีครับแล้วโดยเฉพาะยอดจะอวบครับยอดใหญ่มากครับดูครับนี่ โน่นกำลังเลื้อยแล้วครับนี่สามสิบห้าวันนี้นะครับมันขึ้นหลังคาแล้วครับนี่ ชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ปลูกมะระนะครับ นี่ครับดูการแตกแขนง ครับนี่เพราะโสมแดงครับโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชครับชีวภาพจูลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดินและฉีดตัวนี้ ยังไปบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงรากทำให้รากยาวครับรากจะดูดซับสารอาหารได้ดี จะส่งอาหารขึ้นต้นจะทำให้พืช เจริญเติบโตไวและออกผลดีออกผลดกครับดูครับนี่ เห็นไหมครับนี่ครับลูกครับดอกออกลูกเริ่มแล้วครับโน่น ชัดเจนไหมครับดูสิครับเนี่ย พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ปลูกมะระนะครับหรือพืชทุกชนิดนะครับโสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ครับผมใช้ได้หมดครับ เพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนได้อย่างเป็นอย่างดีครับ ปุ๋ยแพงครับแต่โสมแดงช่วยพี่น้องเกษตรกรได้แน่นอนนะครับอ้าวนู่นมาเจอเจ้าของสวนแล้วครับยืนอยู่นู่นนะครับ นี่ครับชัดเจนไหมครับ ท่านใดสนใจโทรเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผม สุดใจส่งทั่วไทยนะครับ ครับผมช่วยพี่น้องเกษตรกรได้แน่นอนครับอ้าวมาเจอแล้วครับแล้วใครนี่คนไหนเจ้าของสวนครับเนี่ย
คนนี้ค่ะ
อาคนนู้นใช่ไหมครับอ่าอาคุณพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาคุณพี่ชื่ออะไรครับแนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อพัดค่ะ
พัดและแอลโหนี่ชื่อพี่พัดแล้วอันนี้ไอ้มะระตรงนี้มันกี่กี่กี่ไร่ครับนี่
สองไร่ค่ะ
สองไร่แล้วอ่าคุณพี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับตรงนี้
ขีดมาแต่เล็กค่ะ
อ๋อฉีดแต่เล็กเลยโอ้โหแล้วนี่กี่วันเก็บได้ครับ
ค่ะ เลย อีกประมาณอีกสักสิบกว่าวันเนี่ย
โอ้สิบวันก็จะเก็บก็จะคือจากมะระนี่ก็จะแปลเป็นเงินแล้ว
จ้ะ
โอ้สองไร่นี่ถ้ามันมีราคานี่
อืม
กี่แสนครับอยู่ข้างหลังเนี่ยมองดูแล้ว
เออประมาณกันนู้นเนี่ยกับแสนกว่าๆนู่นเนี่ย
แสนกว่านะแต่ผมว่าจะขึ้นนะ ครับ
ถ้าราคาดีกันเออ
ใช่ไหมครับโอ้โหครับเนี่ยครับใครที่ใช้โสมแดงนี่รวยอย่างเดียวแล้วอยากให้คุณพี่นะครับให้ความมั่นใจว่าโสมแดงนี่มันช่วยลดต้นทุนได้จริงไหมครับ
จริงค่ะ
แล้วใช้แล้วสุดยอดไหมครับ
สุดยอดเลยค่ะ
อ่ะตัวไหนครับตัวไหนครับยกไหนครับยกไหนครับ
อย่างนี้เลยค่ะ
<laughs> นี่นี่นี่อันนี้ใช้ตอนแล้วครับผม อันนี้คือคุณพี่พัฒนะครับ สุดยอดจริงๆครับ เที่ยวที่แล้วก็ มะระ
อ่ะ
มีปัญหาที่ว่ายอดเงินใช่ไหม
จ้ะ
ก็ได้โสมแดงนี่มาปรับสภาพช่วยฟื้นฟูก็ยังได้เงิน
เออ จ้ะ
แล้วมาเที่ยวนี้ฉีดแต่เล็กๆเลย
จ้ะ
ก็เที่ยวนี้ก็เลยยอดมันก็เลยไม่เงินนะครับ
เออ
ดูสังเกตเลยครับเนี่ย
ไม่แงน เออ
ดูนะครับนี่นี่นี่ขึ้นหัวแล้วครับโน่นไอ้ลอยๆนะขึ้นหัวไปแล้วนะครับนั่นนั่นนั่นลอยอยู่กลางอากาศนะครับ
ยอดเดินดี
อีกประมาณกี่วันครับมันจะเต็มนะครับ
สิบกว่าวันก็เต็มแล้ว
นะเดี๋ยววันก็สิบกว่าวันก็ล่มแล้วนะ
อ่ะ อ่า
ครับผม
ลมละ
นี่นะครับคุณพี่พัฒน์ครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพี่พัฒน์นะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาช่วยคนไทยได้ลดต้นทุนตัวจริงครับผม ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้ yes เยี่ยม